โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะโอ้โห วันนี้เรามาลุยกันที่น้องวัวอีกแล้วนะผู้ชมนะนี่คือต่อจาก อ่าล่าสุดเลยนะ หมื่นเก้าพัน ที่แตกไปก็คือผมไม่ได้ดันผมไม่ได้เล่นต่อเลยนะหรือไม่ได้ทำคลิปอื่นต่อเลยนะครับก็ลุยกันที่เกมน้องวัวต่อเลยนะผู้ชมนะด้วยงบสามร้อยวันเนี้ย วันนี้คือเอามาน้อยมากครับไม่ได้เอามาเยอะนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของ อาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ล่าสุดนี้ผมทำเกี่ยวกับค็อกเทลไปนะผู้ชมนะถือว่าโอเคนะครับไม่มากไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปนะครับคือพอดีพองามเลยผู้ชมแต่ผมจะมาทำสถิติวัวใหม่นะผู้ชมนะซึ่งวัวตอนเนี้ยช่องผมกำลังมามากนะผู้ชมนะแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะโอเคหรือเปล่านะครับสำหรับงบสามร้อยที่เราจะเตรียมกันมานั่นเองนะผู้ชมนะผมเล่นไม่เกินเบ็ดห้าแล้วกันครับประมาณนี้อ่ะเริ่มต้นที่สักเบ็ดสามก่อนแล้วกัน คือสิบรอบไม่ต้องไปที่เทอร์โบนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับไม่ต้องไปเทอร์โบนะครับคือปล่อยมันไฟฟรีตายเลยนะผู้ชมนะอันนี้ไม่ใช่สูตรหรือว่าอะไรนะครับแล้วแต่ความเชื่อของพวกมึงนะ <laughs> มา มาหมายแรกว่าไงลูกโอ้โหไม่โดดครับไม่โดดเล่นตัวไงมึงเล่นตัวกับใครไม่เล่นนะมึงมาเล่นกับกูไงเออ เล่นกับใครไม่เล่นไงมาเล่นกับกูไง เดี๋ยวรู้เรื่อง สามสิบรอบเลยครับผู้ชมเทอร์โบครับ สิบรอบก็คือปล่อยไปเลยธรรมชาติครับนี่สามสิบรอบค่อยมาเทอร์โบนะครับคือตอนนี้เงียบแล้ว โอเคสวย สามสิบหกโอเคสามบาทก็เอา สวยลูกซีซี มาโดดมาโดดมาโดดมา มาดิมา มาตัวนี้กูก็เอามา เอาหน่อยลูกมึงเอาหน่อยสิเอาหน่อยสิแม่ตัวนี้ก็ได้อะ ไม่คิริ้วขี้เหร่โอ้ยยังเลือกอยู่ ยังเลือกอยู่ตัวนี้มันก็ถูกนะครับถูกลองจากประทัดป่ะถ้าผมจำไม่ผิดไม่ดิน่าจะจากส้มนะ ตัวเนี้ยเออนี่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 ตัวนี้แพงอยู่ประมาณอันดับสามนะครับไล่ลงมาจากทองนั่นเองนะผู้ชมนะหกร้อยมาดิมาหกร้อยมาดิมาหกร้อยมาแม่ หกร้อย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 มาดิ คือไม้แรกก็มาเลยฮะแม่ผมบอกเลยว่าช่วงนี้คือวัวกำลังแบบเชื่อใจได้นะทุกคนนะแต่เกมอื่นบางครั้งก็เชื่อใจไม่ได้เหมือนกัน แต่อย่าไปไว้ใจมันมากนะเชื่อผม อย่าไปไว้ใจมันมากนะครับไปลุยต่อลูก ได้มาแล้วนะผู้ชมนะ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับตอนนี้โดดอีกทีไหมสองทีติดสองทีติดมาดิมาสองทีติด ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ถูกเกินไปลูกโอ้โหเกือบแล้ว นะนะ เออตัวนี้ก็ได้ตัวนี้กูเอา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  มานี่ มาสามพันจบ แล้วไม่ดันต่อด้วยมา เอาดิมา แม่เอาหน่อยลูกแม่ ผมอยู่ในกำมือเราแล้วลูกแม่ถ้าได้อย่างนี้มันทุกเกมทุกไม้นี่ผมโอเคเลยนะทุกคนนะ แล้วผมไม่ดันต่อผมหยุดผมเท่านี้กับสามพันเน้มๆครับผู้ชม โอ้โห ฉิวเฉียด โอ้คือตัวนี้แบบเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับถ้าผมเล่น bet สิบนี้ผมน่าจะได้อยู่ประมาณอ่า bet สิบใช่ไหม bet สิบผมว่าจะได้จะได้อยู่ประมาณโอ้โหหลายหมื่นเป็นหมื่นอะหมื่นกว่าด้วยสามหมื่นนะทุกคนนะโอ้โหก็ไม่เกิน bet ห้าก็ตามนั้นที่เราตั้งไว้ใน bet สามได้มาสามพันผมถือว่าคุ้มคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนั่นเองนะผู้ชมนะโอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของ อาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะฮะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเออผมอยากฝากไว้ใครที่ชอบคลิปไหนหรือว่าเกมไหนท่านผู้ชมสามารถขอผมใต้คอมเมนต์ได้นะผมจัดให้ได้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปครับ